EP 2 เงาอดีตและรอยเล็บปริศนา แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง แต่บรรยากาศในบ้านกลับมาคุเหมือนอยู่ในห้องสอบสวน กาแฟในแก้วเย็นชืด ไม่มีใครแตะ รูปโพลารอยด์ใบนั้นวางอยู่กลางโต๊ะ เหมือนวัตถุต้องคำสาป โป้งหนุ่มปากดีขี้กลัว เดินวนไปวนมา กูบอกแล้วไงว่าให้กลับ รูปชัดขนาดนี้มึงจะมานั่งวิเคราะห์แสงเงาห่าเหวอะไรอีกไว้ไอ้เชี่ย ดูตาดำเขานี่ จ้องเหมือนจะทะลุกระดาษออกมาแดกหัวกูแล้วเนี่ย นนท์สายวิทย์ขี้เก๊ก มึงตั้งสติหน่อยไอ้โป้ง นั่นมันปรากฏการณ์พาเรโดเลีย สมองมึงแค่ปรุงแต่งรอยเปื้อนเป็นหน้าคน หรือไม่ก็ฟิล์มมันหมดอายุ น้ำยาเคมีมันไหลย้อนกลับ โป้งไหลย้อนกลับบ้านป้าแกดิ ไหลยังไงให้เป็นหน้านางรำผมยาวขนาดนี้ แล้วเมื่อคืนเสียงตึงตังบนฝ้าเพดานล่ะ มึงจะบอกว่าเป็นหนูออกกำลังกายT25เหรอวะ เอกสายไอทีใส่แว่น เออเออพอเถอะพวกมึง ทะเลาะกันผีก็ไม่ไปผุดไปเกิดหรอก เอก มึงโอเคปะวะ เงียบกริบเลย เพื่อนๆแยกย้ายกันไปเก็บของ เตรียมหนี เอกเลี่ยงมาล้างหน้าที่อ่างล้างจานในครัว ก๊อกน้ำเก่าๆไหลเอื่อยๆ จอกจอกขณะที่เอกก้มหน้าวักน้ำใส่หน้า เขาเงยหน้าขึ้นมองกระจก ในกระจก เงาของเขามีผู้หญิงยืนซ้อนหลังอยู่ ผมยาวปรกหน้า ตัวเปียกโชก เอกสะดุ้งเฮือก หันขวับไปข้างหลัง ว่างเปล่า มีแค่ลมพัดผ้าม่านรูปไม้ปลิวไสว แต่ที่ข้างหูเสียงกระซิบดังชัดเจนเย็นเยือกจนขนลุกซู่ หา ฉัน ให้ เจอ เจวิ่งหน้าตั้งเข้ามาในบ้าน หอบแหกๆพร้อมชูมือถือ เฮ้ย กูปีนขึ้นไปบนแทงน้ำหลังบ้านมา มีสัญญาณขีดหนึ่ง กูเจอประวัติบ้านหลังนี้แล้ว ทุกคนรุมล้อมเจ เจ เมื่อ 20 ปีก่อน บ้านนี้เคยเป็นบ้านพักตากอากาศของตระกูลดัง มีเด็กผู้หญิงชื่อน้องดา อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราตอนนั้น มาพักร้อน แล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ ตำรวจรื้อทั้งป่าก็ไม่เจอ ชาวบ้านลือกันว่า น้องไม่ได้หายไปไหนหรอก น้องยังรอคนมาเล่นด้วยอยู่ที่นี่ โป้ง หน้าซีดเผือ ไอ้เจ กูขอร้อง มึงช่วย search หาร้านหมูกระทะ หรือทางออกดีกว่ามา search ประวัติคนตายได้ไหมวะ คืนนั้นความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ มิ้นเพื่อนผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม กรีดร้องลั่นบ้านตอนตี 2เธอเล่าทั้งน้ำตาว่า ฝันเห็นเด็กผู้หญิงมายืนปลายเตียง ชี้นิ้วไปที่เอก แล้วพูดประโยคเดียวซ้ำๆ คนโกหก คนขี้ขลาด เอกทนไม่ไหว อาการปวดหัวกำเริบหนัก ภาพในหัวตีกันมั่วไปหมด เขาตัดสินใจเดินฝ่าความมืดออกไปที่บ้านพักคนดูแลท้ายสวนเพื่อขอยาแก้ปวดโดยไม่รอเพื่อน บ้านไม้ชั้นเดียวเก่าคร่ำครึ กลิ่นอับชื้นโชยมาเตะจมูก ประตูไม่ได้ล็อก เอกเดินเข้าไป ลุงครับ มียาพาราไหมครับ ไม่มีเสียงตอบรับ เอกถือวิสาสะเดินหาตู้ยา แต่สายตาไปสะดุดกับบอร์ดติดรูปถ่ายบนผนัง รูปถ่ายขาวดำและสีซีเปีย แปะเรียงรายเป็นร้อยใบ ส่วนใหญ่เป็นรูปวิวทิวทัศน์ แต่มีรูปหนึ่งที่ทำให้หัวใจเอกหยุดเต้น รูปถ่ายใบเล็ก เด็กชายหน้าตาคุ้นเคยยืนยิ้มร่า คู่กับเด็กหญิงผมยาวผูกโบสีแดง เด็กชายคนนั้นคือเอก และเด็กหญิงคนนั้น หน้าตาเหมือนกับร่างเงาในรูปโพลารอยด์เปี๊ยบ เอกมือสั่นระริกล้วงรูปโพลารอยด์เจ้าปัญหาออกมาเทียบ ทันใดนั้น รอยขีดข่วนปริศนาค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนรูปโพลารอยด์ต่อหน้าต่อตา แกรก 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 เสียงเหมือนเล็บขูดฟิล์มดังแสบแก้วหู รอยขีดลากผ่านหน้าของเอกในรูปจนเละเทะ พร้อมเสียงตวาดก้องในหัว มึงทิ้งกู เอกรีบคว้ายาแล้ววิ่งกลับบ้าน ทั้งๆ ที่อาการปวดหัวหนักขึ้นกว่าเดิม เขาเริ่มหวาดกลัวว่าเธอคือใคร และพวกเขาไปรู้จักกันตอนไหน รูปถ่ายนั้นเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ว่าตอนเด็กๆ เขาเจอกันแน่ๆ แต่ทำไมเขาจำเหตุการณ์อะไรตอนนั้นไม่ได้เลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน เอกก็รีบกินยาแก้แพ้ที่ฉวยมาได้ หวังว่าอาการจะดีขึ้น แล้วก็เผลอหลับไปด้วยฤทธิ์ยา